หนีไก่ตินั่นน่ะ อีหล่าหนีไก่ติล่ะ โอ้ย คือเก่งแท้ สิขึ้นโต๊ะ ดุย ดุย พุ้นน่ะ เหยียด เหยียด โอ้ย เหยียดเบิดโต๊ะ <laughs> อุ้ย ตาย เจ็บบ่บัดนี้ <laughs> หมาน้อย ฝนตกแล้วล่ะ ลูกหล่าเข้าฮ่มเร็ว มา มา ฝนตก หยุด หยุด ลูกสาว ฝนตก ลูกสาวอย่าไป หอมลูก หอม ฝนตก เข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามา